สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในช่วงของ Special Scoop ของเราวันนี้นะคะคณะแล้วก็เจอรี่ได้พาเพื่อนๆมาที่พิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรซึ่งตั้งอยู่ที่สามเสนในนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรแห่งนี้นะคะ เป็นที่รวบรวมสแตมป์ไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2426 ซึ่งจนถึงปัจจุบันนะคะ รวบรวมไว้มากกว่า 700 ชุดค่ะ และก็ยังมีรูปก่อนที่จะมาเป็นสแตมป์กว่า 200 แบบ และยังมีสแตมป์จากหลากประเทศทั่วโลกกว่า 200 ประเทศ ซึ่งถูกรวบรวมในรูปแบบชิดกว่า 3,500 อัลบั้มค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรแห่งนี้เนี่ยนะคะ ได้เปิดทำการมา 2 ปีแล้วค่ะ แล้วก็เปิดทำการเป็นทางการเนี่ยนะคะ ในวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 นั่นเองค่ะ
เอาถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
กันได้ 3 ส่วน
เปิดโลกสดใสกับ Special Scoop วันนี้
ส่วน แรกเลยที่เรายืนอยู่นี้ก็คือส่วนของห้องนิทรรศการนะคะ
เรากำลังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากร
จะมีนิทรรศการถาวรและนิทรรศการชั่วคราว
สามเสนในซึ่งตั้งอยู่ที่เขตพญาไทกรุงเทพมหานครค่ะ
ก็จะเป็นส่วนของห้อง
ทริปนี้มีใครกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ฟ้าฟ้าค่ะ วิเฟิร์นค่ะ น้ำน้ำค่ะ
แจ็คครับ ไบร์ทครับ
เจอรี่ค่ะ
คณะค่ะ เอิงเอยค่ะ
ก็เก๋ด้วยนะคะ เรามาชมจุดนี้กันก่อนเลยค่ะ เอาละค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะพบกับสแตมป์ชุดแรกนะคะ ของไทย เมื่อก่อนนี้นะคะ กิจการไปรษณีย์นั้นยังไม่มีในเมืองไทยอย่างเป็นทางการ เวลาที่ใครสักคนจะส่งจดหมายนั้นนะคะ ก็จะต้องฝากพ่อค้าคนกลางที่เขาเดินทางไปต่างเมืองไปค้าขายเนี่ยฝากส่งไปให้ส่งกันไปเป็นทอดๆ แต่ถ้าเป็นของทางราชการนะคะ ก็จะมีคนเร็วหรือม้าเร็วของทางราชการส่งหนังสือส่งจดหมายไปจนถึงจุดหมายปลายทางนะคะ จนกระทั่งปีพ.ศ. 2423 ก็มีการ เริ่มต้นกิจการไปรษณีย์นั่นคือเจ้าหมื่นเสมอใจราชเป็นเจ้านายไทยในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ไปดูงานที่สิงคโปร์เห็นว่าที่นั่นมีกิจการไปรษณีย์แล้ว ได้มากราบบังคมทูลรัชกาลที่ 5 ว่าหากแม้มีการจัดตั้งกิจการไปรษณีย์จะทำให้ประชาชนส่งข่าวถึงกันได้อย่างทั่วถึงนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เห็นว่าต้องกับพระราชประสงค์ของพระองค์ จึงได้มีการเตรียมการที่จะ ตั้งไปรษณีย์ขึ้นมาในเมืองไทยนะคะกันได้นี่คือประวัติและวิวัฒนาการของไปรษณีย์ใน
ใครอยากส่งข่าวถึงใครก็ฝากพ่อค้าคนกลางที่เดินทางไปค้าขาย
ระยะเริ่มต้นค่ะ
ช่วยส่งข่าวต่อไปเป็นทอดๆจนปีพุทธศักราช 2423 รัชกาลที่
นี่นะคะ เรามาชมภาพคุณลุงไปรษณีย์กันที่นี่นะคะนี่คือ ลูกชาว
5 ได้มีการจัดตั้งไปรษณีย์ขึ้นมาในประเทศไทยและได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการ
ใช่นั่นแหละค่ะก็เป็น โจงกระเบนนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงโบราณ เป็นภาพการส่งจดหมายในระยะ
ในวันที่ 4 สิงหาคมพุทธศักราช
แรกเริ่ม นะคะที่จะอ่านหนังสือนี้ต้องเดินไปรับหนังสือพิมพ์ตามที่ทำการหนังสือพิมพ์คืออยู่ในพระมหาราชวัง
2426 ตราไปรษณียากรดวงแรกของไทย เรียกว่าโสฬส พิมพ์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2426 ออกแบบโดยนายวิลเลียมลิชเวย์ค่ะ
หนังสือพิมพ์ออกทุกวัน หลายคนก็เบื่อ ขอคนที่สองค่ะที่ยังไม่ได้รับรางวัล
ที่เห็นอยู่นี้คือสแตมป์ชุดโสฬส มีทั้งหมด 6 ดวงค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นเจ้าฟ้านักสะสม พระองค์ทรงสะสมสแตมป์ในลักษณะของไปรษณียบัตรที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆได้มากมาย ที่เห็นอยู่นี้เป็นตัวอย่างของจริงที่สมเด็จพระเทพท่านทรงสะสมไว้ค่ะ นี่เป็นหน้าตาเครื่องชั่งน้ำหนักไปรษณียภัณฑ์แบบต่างๆค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันไม่ได้ใช้แบบนี้แล้วค่ะ เครื่องเจาะรูฟันสแตมป์ออกแบบโดยนักออกแบบจากประเทศอังกฤษ และนี่เป็นตู้ไปรษณีย์จะสังเกตว่ามีแบบต่างๆมากมายแล้วแต่ยุคสมัยค่ะ ต่อไปนี้เราจะได้ไปชมสแตมป์ต่างๆจากทั่วโลกกว่า 200 ประเทศ ในรูปแบบอัลบั้มชีตกว่า 3,500 อัลบั้มชีต เริ่มต้นอันดับแรกเราไปชมสแตมป์ของราชอาณาจักรภูฏานกันก่อนค่ะ รู้สึกว่าน้องๆจะชื่นชอบกันเป็นพิเศษค่ะ น้องๆสงสัยกันไหมคะว่าภาพสวยๆบนสแตมป์เราได้มาจากไหน ภาพสวยๆบนสแตมป์ทั้งหมดจะได้มาจากการวาดค่ะ เพราะจะได้เป็นภาพที่มีมิติที่ชัดเจน มีความละเอียดและสวยงาม สีที่ใช้จะเป็นสีอะไรก็ได้ค่ะ แล้วนำมาผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัย จึงได้สแตมป์ที่สวยงาม พร้อมบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ภาพวาดเหล่านี้เป็นฝีมือของจิตรกรตัวเล็กๆ อย่างเราค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นสแตมป์ชุดที่สวยงามที่สุด เรียกว่าชุดสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี จัดทำขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติ พระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีค่ะ สังเกตดีๆนะคะ ในสแตมป์หนึ่งดวงได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆมากมาย ในแต่ละรัชสมัยได้ดีทีเดียวค่ะ เรียกว่าสามารถศึกษาประวัติศาสตร์ผ่านทางดวงตราไปรษณียากรได้เลยค่ะ สแตมป์ดวงนี้ได้รับรางวัลที่ 2 ของโลก จากการประกวดตราไปรษณียากรประเภทสวยงามของปีพุทธศักราช 2523 ในการแสดงตราไปรษณียากรระหว่างประเทศ ณ กรุงลอนดอน ประเทศออสเตรีย เมื่อปีพุทธศักราช 2524 ค่ะ ตอนนี้ขอนั่งพักกับมุมสบายๆที่ห้องสมุดก่อนค่ะ ที่ห้องสมุดนี้นอกจากจะสามารถหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสแตมป์ได้แล้ว ยังมีกิจกรรมพิเศษคอยน้องๆอยู่ค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจ นั่นก็คือการเขียนไปรษณียบัตรค่ะ ใครเขียนถึงใครบ้างไปชมกันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าในสแตมป์เล็กๆหนึ่งดวงไม่ใช่มีแต่ความสวยงามเท่านั้น แต่สามารถบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นความรู้รอบตัวได้อย่างมากมาย เพียงแต่เราต้องเป็นคนช่างสังเกตและรักที่จะเรียนรู้
สำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็คงจะได้รับความรู้แล้วก็สาระดีๆ เกี่ยวกับสแตมป์ไทยกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้ในช่วง Special Scoop เจอรี่ พี่คณะและก็เพื่อนๆ ก็คงจะต้องขอลาไปแล้วล่ะค่ะ
ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการมาเพิ่มพูนความรู้ที่พิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรสามเสนในก็
มาที่ชั้น 2 อาคารปฏิบัติการไปรษณียากรสามเสนใน ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสะพานควาย ซึ่งจะเปิดให้บริการในวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราสองคนเนี่ยนะคะ ก็หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ